ข่าวของสาวคนนี้เมื่อวานเธอคนนี้เพิ่งจะมาคุยกันในเที่ยงบันเทิงสด
ครับ
น้องแม็กกี้อาภา
อ๋อครับ
อ่าแหมแซ่บเหลือเกินแม็กกี้อาภาคุณผู้ชมคะแล้วบอกเลยนะว่าห้ามพลาดนะคะเพราะว่าละครตอนนี้ร้ายอีกแล้วเภตรานฤมิตนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ลุกเป็นไฟแน่นอนค่ะแม่บัวแม็กกี้อาภาเดินเกมแค้นแม่ออนสุดพลังยิ่งรู้ว่ายังไม่ไปจากเรือนจำปาทีนี้ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะกำจัดนางเอกของเราให้พ้นทางไปซะอย่างฉากนี้นะคะมาหาเรื่องมุกดาแล้วก็ผลักตกน้ำไปทีนี้เบื้องหลังต้องซ้อมกันให้เป๊ะเพราะว่าฉากแบบนี้น้องบูม
มันตกได้แค่รอบเดียว
รอบเดียวใช่ไหมมันแก้ไม่ได้แล้วนะทีนี้มุกดากับแม็กกี้ก็เลยต้องแบบปล่อยพลังใส่กันไม่ยั้งเลยนะคะในเรื่องมุกดาเนี่ยต้องกลัวน้ำมากๆแต่ชีวิตจริงนี่คือแบบชิลๆนะคะ
ครับผม ใช่ครับ และฉากนี้นะครับน้องมุกดาเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเราได้พระเอกของเราครับคุณไมค์ ภัทรเดชเนี่ยขี่ม้าขาวกระโดดลงไปช่วยอย่างไวแต่คุณไมค์บอกว่าอุปสรรคเนี่ยก็คือเครื่องแต่งกายครับผมทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าว่ายน้ำไปผ้าก็จะหลุดไปครับทุลักทุเลมากเดี๋ยวเราไปดูฮะว่าผ้าหลุดยังไงเอ้ย
อืม เออเออ
เราไปดูว่าฉากนี้มันยากยังไงครับ
อยากดูอยากดู
ขึ้นมาขึ้นมาอย่างนี้ตาเท่ๆเลยดิ
ขึ้นมาทำท่าให้เท่หน่อย
ผมผมได้ลูก
เรื่อยๆมาอย่าเพิ่งว่ายมา เข้าไปก่อนหากล้องไปก่อน
ยาวนานมาก
เอ่อเป็นซีนที่ใช้ที่ผมใช้พละกำลังอย่างมากในการเอานางเอกขึ้นมาบนฝั่งนะครับ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆพี่
ตัดดูภาพช้า
หนูตีขาปับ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 อยู่ข้างใต้อะ
นี่เขาลูกทะเลไง
ลูกทะเลเขา
เออเขาละนองไง
ฉันนึกว่า
นี่ขอนแก่นมีแต่ดิน
ใช่
เราด้วยความที่น้ำลึกมาก แล้วก็
ลึกใช่ไหม
ผ้าถุงนี่มันโอ้โหมันอมน้ำแบบ
ลึกค่ะ ลึกลึกก็คือวืดอะ
ยืนไม่ถึงอะ
วืดไม่ไม่มี
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะหนูตีขาตลอด
ไปไปถามเขาทำไมผมยังยืนไม่ถึงเลย คือคือมันแบบ คือมันไม่ก็ว่ายน้ำเป็น แต่ว่าด้วยความที่ผ้าถุงมันอมน้ำ
เออมันหนัก
แล้วก็ลำพังเราต้องช่วยเขาด้วย
เออแล้วใครช่วยใคร
เออ
ใครช่วยใคร
ผมช่วยเขาเด
อ๋อ โอเคค่ะพี่ไม้
ก็ให้กำลังใจคุณหลวงด้วยนะครับ ก็เป็นซีนที่ต้องลงไปช่วยนางเอก ต้องว่ายน้ำมือเดียวนะครับ ต้องลอยน้ำขาเนี่ยตีอยู่น้ำเร็วมาก เออ
โหเหนื่อยแย่
เหนื่อยแย่เลยนะครับ ปากซีดหมดเลยก็เป็นกำลังใจคุณหลวงด้วยนะครับไปช่วยแม่ออนได้หรือเปล่านี่
เดี๋ยวเราต้องให้กำลังใจน้องมุกดาไม่ใช่เหรอ
เสียดายนะฮะไม่ได้เห็นฉากพระเอกผ้าถุงหลุด
แล้ว จะทวงอยู่เนี่ยไหนอะ ฮะอยู่ไหนอะเอออยากดูเอารอติดตามกันเภตรานฤมิตนะคะเสาร์อาทิตย์นี้สองทุ่มครึ่งค่ะ
<laughs> อยากดูอยากดูเหมือนกัน